ทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมเตรียมส่งยศกรบูรพาปุรเชษฐ์ทอดสนิทจัดทัพใหญ่ลงสนามดวลเกาหลีใต้ที่นำทัพมาโดยอีคังอินในศึกลูกหนังเอเชียนเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 เย็นวันนี้หากแพ้โอกาสตกรอบมีสูง ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยครับศึกฟุตบอลเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวประเทศจีนครับเป็นการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ทัพช้างศึกทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ภายใต้การคุมทีมของโค้ชระอิสระศรีทโลครับจะลงสนามเกมที่ 2 พบกับเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นทีมแกร่งแล้วก็เต็งแชมป์กลุ่มรวมไปถึงเต็งแชมป์ฟุตบอลเอเชียนเกมครั้งนี้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่เกมแรกไล่ตามตีเสมอบาเรนได้แบบสุดมัน1-1 นัดนี้ก็จะได้ขุมกำลังทัพใหญ่ลงสนามอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีนักเตะตามมาสมทบ 5 คนแล้วก็สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์มากนักนะครับแต่ว่าเกมนี้น่าจะอยู่ในสภาพเต็มถังพร้อมลงสนามเจอกับเกาหลีใต้นะครับแนวรับก็จะมีนพพลละครพลนะครับผู้รักษาประตูมือกาวลงเฝ้าเสาเหมือนเดิมนะครับขณะที่แนวรับก็จะนำทัพโดยแม็กซิมิเลียนสไตน์บาวเออร์นะครับกองหลังลูกครึ่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดพร้อมกับทางทรงชัยทองฉ่ำนะครับยังเชื่อว่าเกมนี้โค้ชละน่าจะยึดการเล่นกองหลัง 3 คนอีก1คนน่าจะเป็นจักรพงษ์แสงมะฮุงครับส่วนด้านกลางนะครับเกมนี้ก็น่าจะยังคงใช้สิทธาบุญล่านะครับกองกลางแม้ว่าจะมีการบาดเจ็บจากเกมล่าสุดแต่เชื่อว่าวันนี้น่าจะผ่านความฟิตแล้วก็ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงได้ครับเช่นเดียวกันกับตัวรุกที่ยศกรบูรพาวันนี้น่าจะออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงตั้งแต่วินาทีแรกนะครับโดยจะประสานงานกับเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ทอดสนิทครับที่ทำประตูตีเสมอให้กับทีมในเกมล่าสุดแล้วก็ฟอร์มการเล่นกำลังดีมากๆอีกด้วยครับข้ามไปที่เกาหลีใต้นะครับเกมแรกของพวกเขาถือว่าฟอร์มดุดันไม่เกรงใจใครเลยครับเมื่อถล่มเอาชนะคูเวตไปถึง9-0ครับเรียกได้ว่าการมาครั้งนี้ของเกาหลีใต้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขาเอาจริงแล้วก็พร้อมที่จะคว้าแชมป์ในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับการจัดทัพไม่น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะขนผู้เล่นชุดใหญ่นำทัพโดยอีคังอินครับเพลย์เมเกอร์จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมจากแดนน้ำหอมลีกเอิงฝรั่งเศสน่าจะเป็น key man สำคัญในเกมรุกในนัดนี้นะครับซึ่งสถิติการเจอกันของทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้หากจะพูดถึงชัยชนะครั้งสุดท้ายของทีมชาติไทยก็ต้องย้อนไปนู่นเลยครับฟุตบอลเอเชียนเกมครั้งที่ 13 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับในปี 1998 ซึ่งเกมนั้นไทยเอาชนะไปด้วยสกอร์2-1ครับจากการยิงไกลของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับตอนนี้โค้ชวังก็เป็นเฮดโค้ชแล้วนะครับส่วนการเจอกันในเอเชียนเกมนะครับส่วนใหญ่ทีมชาติไทยก็จะจบด้วยการพ่ายแพ้กับเกาหลีใต้แต่ว่าสกอร์ก็ไม่ได้ขาดลอยมากนักนะครับความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้นะครับทีมชาติไทยน่าจะเน้นรับแล้วก็รอจังหวะสวนกลับเร็วขณะที่เกาหลีใต้เกมนี้คงไม่ประมาทไทยแน่ๆนะครับก็คงมีชั้นเชิงแล้วก็เล่นอย่างไม่ประมาทนะครับคงไม่บุกใส่ตั้งแต่วินาทีแรกแต่ว่าด้วยความที่พวกเขาเหนือกว่าทีมชาติไทยเยอะเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเอานักเตะระดับแม่เหล็กแล้วก็ตัวหลักมาครบครันเป้าหมายของพวกเขาก็คือการคว้าแชมป์เอเชียนเกมนะครับยังเชื่อว่าวันนี้ทีมชาติเกาหลีใต้น่าจะเอาชนะทีมชาติไทยไปได้อยู่ที่ประตูแรกแล้วนะครับว่าจะทำได้เร็วหรือเปล่าแล้วก็หากทีมชาติไทยรับแน่นๆนะครับแล้วก็เสียประตูแรกช้าเนี่ยโอกาสที่จะแพ้ด้วยสกอร์ไม่ขาดก็มีสูงนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ถึงแม้ทีมชาติไทยจะเป็นรองแต่ก็อย่าลืมส่งแรงกายแรงใจให้กับพลพรรคช้างศึกรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีด้วยนะครับส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดเราจะขึ้นไว้กราฟิกตามนี้เลยครับก็สามารถให้กำลังใจได้นะครับเวลา 18:30 น.ครับ